ก็สวัสดี FC นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเจาะดอก2 step นะครับ ที่ผมลงไปมีคนถามหลายท่านนะครับว่าท่านสจใช้ตัวไหนนะครับ ลงทุนนิดนึงนะครับ แต่คุณสามารถได้ตัวดีๆไปใช้นะครับ คุณได้เงินกลับบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจาะดอก2 step นะครับ เป็นตัวกดเช็คนะครับ เดี๋ยวการอธิบายเครื่องเนี่ยผมจะไปอธิบายไปท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ เขย่าคนเดียวจะไม่ถนัดนะครับเราเจ้าจะเขย่าเราก็กดปุ่มขาวค้างไว้ครับ ยาวเล่น6เลยครับ เห็นไหม6 5 2นะครับ ให้ดูมอเตอร์นะว่ามอเตอร์มันสั่นนะครับ ยาวครับ6ครับ6 5เอี่ยวนะครับ ให้กล้องมันโฟกัสมอเตอร์ ยาวครับ6 3เม็ดเลยครับ2ทีเอี่ยวไหม เอี่ยวครับ นี่นะครับคือตัวที่สจใช้นะครับคือสั่น1ทีให้เล่น6 2ทีให้เล่นเอี่ยวนะครับ งานแม่นๆนะครับลงทุนนิดนึงนะครับลงทุนแค่ ราคาหลักพันนะครับแต่คุณได้คืนกลับมาเยอะนะครับใครที่อยากเทสให้มาที่ร้านได้เลยนะครับส่วนคุณสมบัตินะครับคือเครื่องจะมีให้เลือกด้วยกัน2แบบนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเครื่องจะเล็กกว่านี้นะเครื่องจะเล็กกว่านี้ก็คือเท่า เป็นกล่องแบบเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู เครื่องปกติจะเป็นกล่องดำเล็กนะครับ นี่ จะเป็นกล่องดำเล็กไซส์นี้นะครับจะเป็นกล่องดำเล็กไซส์นี้แต่นี่คือ ลูกค้าสั่งว่าให้ใส่เป็นกล่องแบบนี้นะครับมันถือสะดวกนะครับมันถือเต็มมือเขานะครับ ผมก็เลยใส่กล่องนี้ให้นะครับ เครื่องมีด้วยกัน2แบบนะครับคือ1เครื่องที่เหมาะสำหรับเล่น ทั้งจานไม่อุด จานอุด แล้วก็ถ้วยเชิงถ้วยน้ำชาสามารถเล่นด้วยถ้วยได้4แบบ ในเครื่องเดียวก็คือตัวกดเช็คเท่านั้นนะครับ ตัวกดเช็คก็คือเจ้าจะเขย่าเนี่ยให้เรากดรอเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเต๋าก็ไม่ทำงานนะครับถึงจะกดนะครับไม่ได้ยินเสียงเต๋ามันก็ไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงเต๋าก็ไม่ทำงานนะครับตัดเสียงรบกวนได้ 100% สำหรับตัวกดนะครับ สำหรับตัวกดตัดเสียงรบกวนได้ 100% นะครับ แล้วเครื่องอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตัวที่เปิดเครื่องแล้วเล่นได้เลย นะครับเนี่ยตัวนี้ไม่มีตัวกดนะเปิดเครื่องแล้วเล่นได้เลยคือ ตัวเนี้ยจะดีตรงที่ว่า เล่นจานไม่อุดตูดนะครับหรืออุดตูดบางๆเล่นได้นะครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ 90% ครับเกือบ 100% นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมได้รีวิวให้ดูนะครับ เป็นตัวเจาะดอกที่แคบที่สุดนะครับ ที่ผมได้คิดค้นมานะครับ ในปีนี้นะครับ มีด้วยกัน2แบบนะครับ แบบกดเช็คกับไม่กดเช็คนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกครับว่าลูกค้า จะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนขนาดกล่องลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นกล่องแบบไหนนะครับ นี่ เป็นกล่องเนี่ยสะดวกสุดนะครับ แต่มีให้เลือกหลาย body นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา ยาดม ตะกรุดนะครับ หรือว่าเป็นหูฟังบลูทูธหรือว่าจะเป็นกล่องลูกอม เป็นตลับ หรือว่าจะเป็นกล่องดำแบบเนี้ย คือมันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ แต่คือการทำได้หลายรูปแบบมันก็ ถ้าไปทำในอุปกรณ์ที่มันเล็ก เราย่นอะไหล่มันลงเปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ดีเท่ากับการใส่กล่องนะครับ คือผมแนะนำเลยว่ากล่องดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันใส่อุปกรณ์ได้เต็มนะครับ นี่ เปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับที่ใครอยากเห็นนะครับผมถ่ายให้ดูละ สำหรับใครสนใจนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ให้ทักมาได้เลยนะครับ มีราคาโปรโมชั่นให้ มีราคา มัดจำให้นะครับ ว่าใครสนใจแบบไหนนะครับ มัดจำเก็บปลายทางได้นะครับ ส่วนใครโอนเต็มมีราคาให้นะครับ ส่วนใครอยากเก็บปลายทางหรือแบบไหนทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ รับประกันให้2ปีนะครับสำหรับตัว เจาะดอก2 step นะครับ แม่นๆนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ